ไปตรงนั้น
ไกลจัดประหลัดบอก เราต้องลงตรงนี้ก่อนไม่งั้นเราจะตายหมด570 เมตรครับผมทุกคน เอา180ก็ได้
เดียวได้ มีคนลงกันนะ ไปเอารถได้ก็คือว่าจะกลับ
ไปเลยไปเลยไปทางนี้แหละถูกแล้วไปทางนี้แหละ เออยาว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 ไอ้มันยิงมาเหรอมันยิงมันยิง
ใช่มันยิงหนู มันไม่ยิงกับทางน้องปอนวะ ไม่ยิงเราเฉยเลย
ไม่มันวิ่งลงมามันวิ่งลงมามันวิ่งลงมา
ไม่มีปืนนะ แต่พออยู่ไหนวะพี่
วิ่งมาถึงบ้านแอลแล้วมันถึงบ้านแอลแล้ว
หนูมีพักคู่อ้อยหนูเห็นแล้วอยู่บ้านแอล หนูมี 200หนูมี200
ทีนี้พี่บอส แต่ว่าพี่บอล
ไม่ทันแล้วซื้อไปแล้วเมื่อกี้โอ้โห
เอาปอนหลุด พี่ถอยไปเลย ดาว
ในนิทานนมหน้าไปแล้ว
ไปเลยจ้า
มีคนที่พี่กาย
ดาวยังน้องมุก
ไม่ดีไม่
ผมมันก็ไม่มีเหรียญเลยเหรอ หนูมี200พี่กาย โห100เดียว
<laughs> สุดๆเลย
เอ้าปอนหลุดยาวเลยแสดงว่าปอนลบ
อ่าแล้วก็รถยางแหละ
มี
ลบแน่เลย
อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง
โอเคพี่สวย ปอนหลุดยาวแล้วแหละน่าจะลบอ่ะ
เอ้ย ไม่มีตัวนะเมย์เท้าขึ้น
มีคนมาพี่ เกือบเนาะ
โอเคเดี๋ยวช่วย
เสียงอยู่ไหนไม่
มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขาเมย์มันอยู่บนเขาตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วหน่อยเห็นมันพอละ
มันดีดมาเพิ่มแล้วมันดีดมาเพิ่มแล้วพี่เมย์
เมย์มันอยู่เพิ่มข้างเมย์เลยมันมาเพิ่มมันเพิ่มแล้ว
ดู ดูดูแจ้งดูแจ้งเลย
มาเพิ่มแล้ว
ไม่
ชั้นลอยชั้นลอย
โอเคครับ
จะดาวจะดาวจะดาว
ดาวครับ บนเขายิงครับเสาไฟครับ มาอีกครับสั่นอยู่ครับ
skill cooldown อยู่
ดาวครับเขาดาวครับ
Double kill.
หมดเต หมดเต
ไปตรงนั้น
งงดีสลัดผัก
นะ หมดแล้วเหรอ อ้าวหมดแล้วเหรอคะ
ห้องปิดวัน
มันนับคะแนนยังมันนับคะแนนยัง
นะ
อุ้ยคาตูมีคาตูมี
อืมหนูดีดมาอูเลยพี่กายหนูดีดไปแป๊บนึง กายจะตายเพราะว่าน้า
แม่งเมื่อกี้ไม่จะกดพันยาแล้วมันไปกดโดนกระเป๋าไว้สัตว์เอ้ยโคตรเซ็ง มันยิงมันชาร์จกันอยู่ด้วย จะกดพันยาแต่ไม่กดโดนกระเป๋าไอ้มันอยู่ใกล้กัน โอ้ยน้อลงตู้ดีกว่าเนี่ย
หนูมีกุญแจอยู่อ้าวมันคนเปิดตู้ไปแล้วนี่ เขาพี่เปิด
ใช่ใช่ แม่งพันยาไม่ทันเลย อยู่ไหนวะ ไม่เห็นนะ
นี่บ้านฟาร์มน้องเมฆซ้ายมือเห็นปะ อุ้ย แยกสองสามตัวเลย
เฮ้ย คุณดาวว่องพี่เมย์
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Triple kill.
ไปตรงนั้น
ตรงน้องเมฆไอตรงนั้นดาวไหม
มาเร็ว
เชียร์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 
มันอยู่นั่งต้นไม้อะพี่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เอา
เอ้ยไอ้วอไม่มีเลยควายเอ้ย นี่ปืนอะไรวะเนี่ย
อย่าทะลึ่งบ้อง
ไอ้วอก็ไม่มี แม่งชุบเพื่อนด้วยป่ะ ชุบเพื่อนว่ะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันชุบเพื่อนว่ะไอ้บอกพี่ไม่มี ช่างแม่งอะ
ตู้นี้ยังไม่เปิดเลยเนาะที่จริง
ไปตรงนั้น
ไม่มีก็คงต้องมี มา
แล้วเข้าวงแป๊บ
รอก่อนเดี๋ยวมันต้องวิ่งลงมาแน่เลยก็ดู เล่นนอกวงก็ได้อะกู ว่าฝัน ผมเล่น Free Fire Max แล้วปืนมันไม่เหมือนมันเสียงมันเหมือน Free Fire ธรรมดาไปปรับครับปรับได้ครับผมปรับระดับ max ครับผมไปที่การตั้งค่าได้เลยครับผม
นี่ตุ๊กตุ๊กกับตุ๊กตุ๊ก
ไม่นาน เราคงจะตายสมใจ
เดี๋ยวเข้าวงก่อนแล้วเราไปเปิดตู้ดีกว่า ไปเอา
มันมีตะเกียบตัวเลย
เออเดี๋ยวเข้าวงก่อนเลือดมันแดงแล้วอะ
มันยาผมหมดเลย
น่าน้องเมฆไปเอายาเดี๋ยวเราเอามอไซค์ดีกว่าน้อง
อย่าเว้ยตะเกียบตัวตะเกียบตัวอยู่ไหนวะ
ยูบียูบี ไปเก็บยาน้องไปเก็บยา AW
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบพระคุณมากครับ
เฮ้ยพี่กายโดนยิงจากไหนวะน่า
ยิงมาจากในเมืองมาสกิ
รถที่แรงจังวะ
ไอเวนเอ้ย
รถที่สวยว่ะ
ไอ้บอกก็ไม่มี บัตรซบ อุ้ย ตายแล้ว
มีคนเปิดตัวหน่อยนะ
มีคนลงกัน
ไม่มีกันอยู่เต็มเลย
ยิงกันยิงกัน
ไอ้บอไอ้บอ
มันอยู่หลังกลองกันเลย
เฮ้ยมันเห็นพี่ได้ไงวะ
นี่ไงอยู่ตาบนนี่กันอยู่ตาบน ไอ้วัวได้วัวได้
ไปตรงนั้น
โอ้ยสัตว์ได้กดโดนแผนที่อะไรวะ แม่งเดี๋ยวกูกดโดนนู่นกดโดนนี่ กดโดนแผนที่เฉยของเยอะอยู่นะศพผมอะ ไอ้บอลสวย ยี่กดโดนแผนที่ตายเฉยเลย ชิวๆไม่ต้องห่วงมีรถเฮ้ยมันมาชุบตัวเองอยู่มันชุบตัวเองอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไอ้บ้า สวยมีรถอยู่มีรถอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Double kill.
รถจอดอยู่นั่นแหละ
กับพี่ไง
ชุบ8,000เพื่อนเราไม่ฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลย
พี่โดนดักวงอ่ะ เอารถมารับพี่ด้วยน้อง มันอยู่ตรงตู้ม่วงอ่ะสามตัวมันดักอ่ะ
ผมมีกลางดีดเฮ้ย พี่มาถึงผมนะผมมีกลางดีดยัน
ดาวดาวตรงนี้ดาว
ช่วยไป
ตั้งเลยเมื่อกี้ไม่ทันวงแล้วไม่ทันวงแล้วนะ
Unstoppable.
ไม่ทันแล้วพี่
พันยานได้ไหมอ่ะไม่พันยาก่อนเมื่อกี้ที่ยิง
ตอนยันดู ใหญ่ใหญ่ อุ้ยตาเนินข้อนี้เจ๊ตัวที่นี่มันนอนตังเขาก็ต้อง
Rampage.
Need equipment.
เอ้าโอ้โดนตัวไหนยิงวะอีกสับปัญญาอยู่ โอ้โหเยอะจัดเลย จะได้ ไม่รู้เก็บเสียงจากหลังคาขวามืออะพี่กายมันยิงหนูมาทางขวามืออะ โอ้ยโวในศพพี่เก็บมาจากศพน้องเมฆเมื่อกี้เยอะจัด พี่กายนั้นขวามือเห็นปะขวามือที่ผู้คนนั่นแหละเออไอ้โคโน่อะ เอามันตายมันตายแล้วมันโดนเสาไฟยิงน้องเมฆ เมฆอยู่ระวังหลังหลังเออพี่ตายยิงยาละ ยิงตายละ ไม่ได้ละบนเขาอ่ะมันโดดมาแล้วตัวนึงอ่ะเพิ่งโดดลงมาเนี่ยเจ็บนะนั่นไม่เอาดิ มันโดดมาจากสูงสูงนั่นน่ะ
เฮ้ย เราไปจากตรงนู้น
ใช่มันโดดมา
Killing spree! Killing spree!
น่ะมันดิดโดดมาอีกแล้ว อันนี้เพิ่งโดดมีของ สวยพี่กายแชมป์แล้วแหละ
Killing spree!
เงา
แชมป์ไปเลย
บอกแล้ว3 คนก็ไหวเพราะว่า4 คนเพื่อนผมมันเป็นภาระ
ไปนอนแล้วไปแม่
<laughs>
ไปแล้วเหรอ
อ้าว อุตส่าห์พาแชมป์ไปนอนเฉย
โอเคน้อง
<laughs>
เกลียดเรา
ฮะ